นี่ แม่นลูกบ้านหากันนะลูกชายหาดี เพราะว่ามันต้องเกิดแท้นะ
ขึ้นสูงสูง ลงไกลไกล
ทีมงานเทพไก่น้อยนะครับ
นี่คือทีมงาน เทพไก่น้อยนะครับผม
สอง ไป
ติดเรียบร้อยนะครับ
ไฟเปิด
หางดี
กับได้ เรียนเรียนบาท โทรศัพท์ของผมไม่ไว้ยังไง ไปไหนไปไหน กับองศาครับองศาอย่างเดียวครับ
ร้อย สิบคะแนน
ร้อยสิบผ่านไป
กับไปเลยสองนาที ก็ไปแล้ว กระดาษ รายการไปไหม กับไปความสนใจด้วยครับเบื้องต้นต้นเลขสามร้อย เบื้องต้นเบื้องต้น โมเมนต์มาเลยครับนี่ มันมันเลยสามร้อยสี่สิบห้า
ร้อยเก้าสิบห้าผ่านไปนะครับ สองร้อยคะแนนผ่านไปนะครับสำหรับทีมงานเทพไก่น้อยเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ สองร้อยสามสิบคะแนนผ่านไปนะครับ
ตอนนี้ หกสิบผ่าน เจ็ดสิบผ่าน ครับ ให้ความสนใจนะครับให้ความสนใจเลย แปดสิบผ่าน เปิดเด้อเปิดเด้อ สาม เก้าสิบผ่าน
สองร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านไปนะครับ
สามร้อยผ่าน
สามร้อยคะแนนผ่านไปนะครับ
อ่ะ
เอาเพราะว่ามันชัดเจนนะครับ สิบผ่าน ดูกันดูกัน ระทึกระทึก ยี่สิบผ่าน
อ้าว
ยังทำเวลาอยู่นะครับ ตามลงมา ตึง ทันวะ สามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบนะครับ
สามร้อย